สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ คลิปนี้ยังคงเป็นคลิปที่สามอยู่นะคะ อาจารย์ให้ชื่อเป็นคลิปที่ สามจุดสอง ละกัน เมื่อกี้ สามจุดหนึ่ง นะคะ อาจารย์ก็เลยจะต้องสต็อปไปครึ่งทางนะคะ เนื่องจากผิดพลาดเล็กน้อยนะคะอ่ะเราเริ่มคลิป สามจุดสอง กันเลยนะคะ เมื่อกี้คลิปที่แล้วนะคะ อาจารย์พูดถึงเรื่อง ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สถิติในปีนี้อาจารย์ก็มีเหมือนกันนะคะ เอ่อ เรามาดูภาพรวมในปีที่ที่เขาสรุปมาก่อนนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะคะ เรา เขาสรุปภาพรวมมาว่าข้อมูลนี้ได้จากข้อกรมชลประทานนะคะ ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ จากรายงานนะคะ เขาบอกว่ามีประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำที่อ่างจะจุได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่เราเราเรียกว่าเป็นเกณฑ์ปานกลางแหละนะคะ แต่ว่ามันยังมีความเป็นห่วงอยู่ที่ว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เราไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องมีการเก็บรักษาน้ำไว้รักษาสภาพของเขื่อนด้วยนะคะ เป็นน้ำที่ใช้ได้จริงๆเพียงแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่าน้ำใช้การนะคะ ที่ใช้การได้เพียงแค่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งมันตกอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็มีความน่าเป็นห่วง สำหรับสถิติที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ สรุปนะวันที่ ยี่สิบห้า เลยนะตอนเช้านะคะ ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะ แยกตามภูมิภาคนะคะ ภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกนะคะ เราพบว่า ปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ มีอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอโทษค่ะ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของปริมาณน้ำที่จะจุได้ แต่ว่าเป็นน้ำที่สามารถใช้การได้จริงๆ เพียงแค่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าในปีนี้ถึงแม้ว่าน้ำจะเยอะนะคะ แต่ว่ามีปริมาณน้ำที่เก็บกักว่าได้ในเขื่อนหรือในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และก็ขนาดเล็กเนี่ยนะคะ ยังมีปริมาณที่จัดอยู่ในเกณฑ์ต่ำอยู่นะคะ ซึ่งก็จะต้องมีการบริหารจัดการที่เหมาะสมต่อไปเพื่อใช้ในฤดูแล้งปีถัดไปนะคะ ภาพรวมเป็นลักษณะคล้ายๆกันค่ะกับสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ ก็คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ แล้วก็แควน้อย เขื่อนป่าสักด้วยนะคะ เราพบว่าปริมาณน้ำใช้การนะคะ สรุปณวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ จะเห็นว่าปริมาณน้ำใช้การโดยเฉลี่ยแล้วของเขื่อนพวกนี้ใช้ได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ นะ อ่า จบไปนะคะในเรื่องของน้ำท่านะคะ แหล่งน้ำที่สามค่ะของประเทศไทยที่มีความสำคัญนะคะ ก็คือแหล่งน้ำบาดาลค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะคำว่าน้ำบาดาลนะคะ ย้อนกลับมาอีกนิดนึงน้ำบาดาลคืออะไรคะ น้ำบาดาลนะคะ หรือว่า ground water นะคะ คือน้ำที่ถูกกักเก็บหรือว่าสะสมอยู่ใต้ผิวดินค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ อยู่ใต้ผิวดินนะคะ บางครั้งนะคะเราจะพบอยู่ตามรอยแตกรอยแยกของชั้นดิน แล้วก็ชั้นหินนะคะ สะสมตัวอยู่ในช่องว่างเล็กๆนะคะอ่าช่องว่างเล็กๆ ภายในดินเนี่ยนะคะ ก็จะมีช่องว่าง อาจารย์บอกแล้วว่าในดิน มีลักษณะเป็นเหมือนฟองน้ำมีรูพรุนนะคะ สามารถเก็บกักน้ำแล้วก็อุ้มน้ำได้ ในชั้นหินก็เช่นเดียวกันนะคะ น้ำก็จะสะสมอยู่ในช่องว่างระหว่างชั้นดินกับชั้นหินนะคะ แล้วทีนี้น้ำมาจากไหนล่ะนะคะ น้ำมาจาก ฝนที่ตกลงมานี่แหละนะคะ ตกลงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝน น้ำหิมะจากหิมะนะคะ น้ำจากน้ำค้างแม่คะนิ้งนะคะ ตกลงสู่ผิวดินนะคะ ผิวดินเนี่ยก็จะอุ้มน้ำนะคะ ถูกซับน้ำซึมน้ำนะคะ เรียกว่า infiltration นะย้อนนิดนึง จำได้ใช่ไหม infiltration นะคะ ซึมลงไปในดินค่ะ ลงไปในดิน แล้วก็ซึมลึกลงไปในชั้นดิน ชั้นหินนะคะ ชั้นน้ำที่เป็นกรวดทรายแล้วก็ชั้นหินนะคะ น้ำที่สะสมอยู่ในสามชั้นเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าน้ำบาดาลนั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำบาดาลในประเทศไทยนะคะ เราแบ่งเป็น สองชั้นหลักๆนะคะ ชั้นแรกนะคะ เป็นน้ำบาดาลที่อยู่ในระดับตื้นกว่านะคะ อยู่ในระดับลึกตั้งแต่ สิบห้า เมตรลงไปแต่ไม่เกิน สามสิบ เมตรนะคะ เป็นชั้นที่อยู่ใกล้ผิวดินมากนะคะ เกิดจากการที่น้ำฝนเนี่ยตกลงมาในพื้นที่รับน้ำนะคะ ลงบนผิวดิน แล้วก็น้ำก็ซึมลงไปค่ะ ค่อยๆซึมลงไปผ่านชั้นดินค่ะ เลยเขตรากพืชไปรวม ลงไปอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ซึ่งน้ำในระดับนี้ก็จะไม่ค่อยมีแรงดันมากนักนะคะ อยู่ใต้ผิวดิน กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ในเป็นน้ำใต้ดินที่มีชั้นลึกกว่า สามสิบ เมตร ลึกกว่า สามสิบ เมตร เป็นต้นไปนะคะ น้ำที่อยู่ในชั้นนี้นะคะ จะอยู่ลึกกว่าชั้นแรกนะคะ จำเป็นจะต้องเจาะผ่านชั้นหินลงมา อันนี้เป็นชั้นหินนะคะ จำเป็นต้องเจาะผ่านชั้นหินลงมาถึงจะเจอชั้นน้ำบาดาลในชั้นนี้นะคะ ดังนั้นเวลาใช้เครื่องเครื่องจักรในการเจาะน้ำบาดาลเนี่ย เวลาเราขุดน้ำบาดาลเนี่ยนะคะ ก็จะต้องดูอุปกรณ์เครื่องจักรด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวเล็กก็สามารถบางทีเจาะได้เพียงแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเท่านั้น แต่ต้องการ แต่ถ้าต้องการเจาะน้ำบาดาลในระดับลึกที่มากกว่า สามสิบ เมตร อาจจะต้องใช้ตัวใหญ่หน่อยนะคะ เจาะผ่านลงชั้นหินลงมานะคะ ซึ่งเวลาเจาะลงมาปุ๊บนะคะ เนื่องจากว่าชั้นเนี้ยก็จะมีแรงดันในน้ำอยู่ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อิ่มตัวด้วยน้ำมากเลยนะคะ สะสมน้ำเป็นเวลานาน พอเจาะมาปุ๊บ บางทีเราจะเจอเห็นเป็นเหมือนน้ำพุนะคะ พุ่งขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันมีแรงดันค่อนข้างเยอะนะ น้ำบาดาลในประเทศไทยนะคะ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่มีการสะสมน้ำเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วก็มีปริมาณมาก จึงเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญมากนะคะ สามารถนำมาใช้ทดแทนน้ำผิวดินได้นะคะ แต่ว่าการนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้นะคะ ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะสามารถใช้ได้ เพราะว่าถ้ามีการนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้มากเกินไปนะคะ อาจจะก่อปัญหาสภาพแวดล้อมได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ การทรุดตัวของแผ่นดินค่ะ การแทรกซึมของน้ำทะเลเข้ามายัง น้ำในชั้นน้ำบาดาลหรือว่าน้ำใต้ดินนะคะทำให้เกิดคุณภาพน้ำเนี่ยไม่เหมาะสมกับการนำไปใช้ประโยชน์นะคะมันทรุดตัวได้อย่างไรนะคะลองนึกภาพดูนะจากภาพเมื่อกี้นะคะ ลบก่อนไม่สวยเลยอ่าสมมุติว่านะคะเรามีการขุดน้ำบาดาลขึ้นไปใช้เยอะมากมายนะคะจากตรงเนี้ยนะคะตรงที่มันเป็นช่องนะคะบรรจุด้วยน้ำถ้าเมื่อไหร่เรามีการขุดขึ้นไปใช้มากขึ้นมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโพรงอากาศถูกไหมนะคะเป็นโพรงอากาศวันใดวันหนึ่งสมมุติว่ามีแรงกระทำกับที่ผิวดินมากๆเช่นมีการตอกเสาเข็มตลอดเวลามีถนนมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่าอยู่ตลอดเวลาก็แผ่นดินก็จะกระเทือนมีแรงกระทำวันนั้น <laughs> มันก็อาจจะทำให้เกิดแผ่นดินทรุดตัวเป็นหลุมได้เหมือนข่าวเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วที่ถนนพระรามสองเกิดหลุมใหญ่มากนะคะรถ Fortuner ป้ายแดงก็ตกลงไปเนื่องจากว่าอย่างนี้แหละนะคะมีการขุดน้ำบาดาลขึ้นไปใช้เยอะมากเกินไปนะคะดังนั้นจะต้องมีการจัดการอย่างเหมาะสมนะคะศักยภาพน้ำบาดาลในประเทศไทยนะคะประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณน้ำฝนอยู่เฉลี่ยนะประมาณตีไป หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีแล้วกันนะคะคิดเป็นน้ำฝนมากถึง เจ็ดหมื่น เอ่อ เจ็ดแสน ค่ะขอโทษ เจ็ดแสนห้าพัน เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ น้ำฝนจะกลายเป็นน้ำผิวดินอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยประมาณ สองแสน นะคะแล้วก็ ซึ่งคิดเป็นความจุของ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่ว่ามีปริมาณน้ำบาดาลที่กักเก็บได้รวมประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านลูกบาศก์เมตรนะคะเรามีศักยภาพในการใช้น้ำบาดาลได้นะคะแต่ว่าเอ่อขอโทษ ใช้น้ำบาดาลได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะแต่ปัจจุบันมีการใช้เพียงแค่หมื่นกว่าเองนะคะยังคงเหลือใช้ได้อีกนะคะ ในแต่ละภูมิภาคของประเทศค่ะก็มีการใช้น้ำบาดาลนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ ในเขตภาคเหนือนะคะมีศักยภาพในของน้ำบาดาลถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะภาคกลางประมาณ สี่แสน ล้านนะคะ ภาคอีสานก็เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ภาคภาคใต้ภาคตะวันออกก็ตามตัวเลขในตารางนะ ซึ่งปริมาณน้ำบาดาลปริมาณการใช้น้ำบาดาลนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆนะคะเนื่องจากว่ามีประชากรมากนะคะเข้ามาอาศัยอยู่มากจำเป็นต้องมีการใช้น้ำเยอะนะคะตัวอย่างเช่นอะไรมั่ง ถ้าเป็นแถบภาคเหนือก็อย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายนะคะเชียงใหม่มีคนอยู่เยอะนะคะก็จะมีการใช้น้ำบาดาลเยอะมีนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ในแถบภาคกลางก็อย่างเช่นสมุทรปราการสมุทรสาครกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็จะมีการใช้น้ำบาดาลค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมมีคนอยู่เยอะนะคะแล้วก็ภาคใต้ก็หาดใหญ่เนี่ยเมืองหาดใหญ่เป็นเมือง ท่องเที่ยวนะคะใครๆก็มานะก็จะมีการใช้น้ำบาดาลเยอะเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง ปริมาณ น้ำบาดาลนะคะที่สามารถใช้ได้นะคะในแต่ละภูมิภาคก็มีศักยภาพไม่เท่ากัน ภาคกลางเนี่ยมีมากที่สุดเลยประมาณ เจ็ดพัน กว่าละเออขอโทษไม่ไม่มากที่สุด มีปริมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะคะรองลงมานะคะเป็นภาค อาจารย์พูดผิดขอโทษ มีความต้องการใช้น้ำมีความต้องการใช้น้ำในภาคกลางมากที่สุดประมาณ หกพัน ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่ามีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ภาคอีสานมีความต้องการใช้น้ำบาดาลอยู่ สี่พัน แต่ว่ามีศักยภาพค่อนข้างเยอะกว่านะคะ ประมาณหมื่นกว่านะคะ รองลงมาก็จะเป็นภาคเหนือนะคะ ภาคใต้ แล้วก็ตามลำดับนะคะ ดังนั้นนะคะ ในแต่ละภูมิภาคก็ยังคงมีน้ำบาดาลที่ยังคงสามารถใช้ได้อยู่เนาะ แล้วทีนี้เขาใช้น้ำบาดาลไปทำไมนะคะ ปริมาณการใช้น้ำบาดาลในประเทศไทยนะคะ รวมๆแล้วก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ หลักๆคือใช้ในทางด้านการเกษตรนะคะ ภาพนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะ ไปหาใหม่ได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อาจจะ พิกเซลน่าจะ ละเอียดกว่านี้นะคะ ภาพไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปริมาณการใช้น้ำบาดาลส่วนใหญ่นะคะ เขาจะมาใช้ในภาคการเกษตรเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ รองลงมาคือใช้ในอุปโภคบริโภค แล้วก็การใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ตามมา อย่างที่อย่างที่แจ้งไปนะคะ ว่าการใช้น้ำบาดาลเนี่ยจะต้องมีการควบคุมนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ร่วมกันนะคะ รัฐจึงได้กำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหาการใช้น้ำบาดาล ให้เท่าเทียมกันนะคะ โดยการมีการประกาศเขตควบคุมน้ำบาดาลค่ะ บางพื้นที่ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวก็จะอนุญาตให้ใช้น้อยหน่อยนะคะ มีการกำหนดเขตน้ำบาดาลวิกฤตนะคะ ว่าพื้นที่ตรงนี้เริ่มวิกฤตแล้วให้อนุญาตไม่อนุญาตให้ใช้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ มีการเก็บค่าอัตราการใช้น้ำบาดาลนะคะ การเก็บค่าอนุรักษ์น้ำบาดาลนะคะ แล้วก็มีการออกพระราชบัญญัติน้ำบาดาลขึ้นมานะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นฉบับที่สามแล้วเนาะนะคะ ในการใช้น้ำบาดาลนะคะ ไม่ใช่ว่า ตรงนี้บ้านเรามีพื้นที่เราอยากจะขุดก็ขุดได้นะคะ จำเป็นจะต้องไปขออนุญาตในการเจาะน้ำบาดาลด้วย เพราะว่าพอเราขุดน้ำขึ้นมาใช้น้ำนั้นเป็นน้ำที่เป็นทรัพยากรร่วมกันของส่วนกลาง จำเป็นต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ในการขุดน้ำบาดาลในกรุงเทพค่ะ สามารถขอรับบริการได้ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ แต่ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถไปขอได้ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดนั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสามจังหวัดนำร่องนะคะ เชียงใหม่ขอนแก่นนครราชสีมานะคะ ก็ไปใช้ไปขอไปสามารถขอ สามารถไปขอได้ที่ สำนักงานเทศบาลหรืออบต.นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลของพื้นที่นั้นๆนะคะ ซึ่งก็จะมีอัตราการขุดเจาะถูกมากเลยนะคะ เพียงแค่คำขอละสิบบาทเท่านั้นเอง แต่ก็ปริมาณการใช้มากน้อยนะคะ ก็ต้องเสียไปตามอัตราการใช้นะคะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการขุดเจาะขึ้นอยู่กับขนาดด้วย ถ้าเกิดขนาดใหญ่หน่อยก็จะแพงหน่อย ขนาดเล็กก็จะถูกหน่อยนะคะ ตามอัตรา ซึ่งอัตราค่าบริการนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะคะ อ่า แหล่งน้ำในแหล่งน้ำในประเทศไทยนะคะ จบไปแล้วมีสามแหล่งใหญ่ๆด้วยกันเนาะนะคะ มีน้ำฝนนะคะ แหล่งน้ำท่า แล้วก็น้ำบาดาลนะคะ ทีนี้น้ำที่นำมาใช้นะคะ นำไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ความต้องการน้ำในประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยนะคะ มีปริมาณน้ำเยอะก็จริงนะคะ มีประชากรก็เยอะด้วย ความต้องการน้ำในประเทศไทยทั้งหมดนะคะ มีประมาณแสนกว่าล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเราสามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่ตามความต้องการได้เป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะคะ ประเภทที่สองคือการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็ท่องเที่ยว ส่วนประเทศที่สามนะ ประเภทที่สามนะคะ การใช้น้ำเพื่ออุตสาหกรรม แล้วก็สุดท้ายค่ะ การใช้น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศนะคะ เราไปทีละอันนะคะ การใช้น้ำในภาคการเกษตรนะคะ ในภาคการเกษตรเนี่ย มี ความต้องการใช้น้ำสูงสุดเลยในปริมาณการใช้น้ำทั้งหมดนะคะ กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยใช้ไปเพื่อการเกษตรทั้งสิ้นนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ ในพื้นที่การเกษตรของประเทศไทยก็แบ่งออกเป็นสองแบบ คือพื้นที่เขตชลประทาน แล้วก็พื้นที่นอกเขตชลประทานนะคะ สำหรับในพื้นที่เขตชลประทานนะคะ จำเป็นต้องมีการใช้น้ำที่ได้จากคลองส่งน้ำชลประทาน ถ้านอกเขตก็ใช้จากน้ำฝนนั่นเองนะคะ ประเทศไทยมีพื้นที่เขตชลประทานประมาณ สามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ มีการจัดสรรให้ ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีทุกๆปีเลยนะคะ สัดส่วนการใช้น้ำในพื้นที่นอกเขตชลประทานสำหรับน้ำฝนนะคะ มีทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านไร่ ซึ่งมากกว่าอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้น้ำฝนโดยตรงนะคะ กับน้ำบาดาลหรือว่าน้ำท่านะคะ ซึ่งความต้องการใช้น้ำเนี่ยค่ะ จะมีเฉลี่ยปีละประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งก็จะน้อยกว่าในพื้นที่เขตชลประทานนะคะ ประเภทที่สองนะคะ การใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะ อันนี้เป็นความต้องการของมนุษย์เราจำเป็นต้องใช้เนาะ เอ่อ ประเทศไทยนะคะ มีการนำน้ำไปใช้ปีละ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็ใน ในการอุปโภคและบริโภคนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ย ความต้องการใช้น้ำจะเพิ่มมากขึ้นถึงเกือบ หกพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว เนื่องจากว่ามันมีการขยายตัวของเมืองค่ะ มีประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ ทำให้มีการใช้น้ำมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกหัวเมืองใหญ่ต่างๆนะคะ ในภาคเหนืออย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ภาคอีสานก็เป็น อุดรขอนแก่น ภาคใต้ก็พวกสงขลา พวกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวก็จะมีคนอยู่เยอะนะคะ มีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะ ก็จำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ในส่วน การใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะ ก็จะมี ทริคนี่อันนี้อาจารย์ได้ข้อมูลมานะคะสำหรับ การใช้น้ำการประหยัดน้ำเนาะจากการประปานครหลวงนะคะ การประปานครหลวงเขาบอกว่าเนี่ยรู้หรือไม่นะคะ คนเราใช้น้ำเฉลี่ยวันละ สองร้อย ลิตรเลยทีเดียวนะคะ สองร้อย ลิตรนี่เป็นไปได้นะคะ ในชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้าง ตื่นมาเลยค่ะ แปรงฟันค่ะ เขาบอกว่าใช้น้ำถึง ยี่สิบเจ็ด ลิตรทีเดียว จริงๆเราใช้น้ำเพียงแค่แก้วเดียวเท่านั้นแหละ เออ <laughs> แก้วเดียวก็น้อยไป สักประมาณหนึ่งขวดนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในการแปรงฟันน่ะ ใช้น้ำเพียงแค่ครึ่งลิตรต่อครั้งเท่านั้น แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วทำไมต้องเสียน้ำถึง ยี่สิบเจ็ด ลิตร เพราะว่าบางคนอาจจะมีชอบเปิดน้ำก๊อกน้ำอ่ะ ในระหว่างแปรงฟัน ทำให้สูญเสียน้ำมากถึง ยี่สิบเจ็ด ลิตรเลยนะนะคะ อย่างที่สองค่ะ แปรงฟันแล้วเข้าห้องน้ำค่ะ มีการใช้น้ำต่อครั้งเนาะ ชักโครกกดหนึ่งครั้งประมาณ แปดถึงสิบสอง ลิตร ต่อครั้งนะคะ รวมๆวันวันหนึ่งเนี่ยใช้ไป เจ็ดสิบสอง ลิตรทีเดียวนะคะ ถูพื้นทำความสะอาดบ้านนะคะ เขาก็แนะนำว่าโดยประมาณเนี่ยเขาก็จะเรา คนเรานะ คนเรานะคะ ใช้ประมาณ ยี่สิบหก ลิตรนะคะ แต่ว่าก็มีการแนะนำว่า เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ ถังรองนะคะ แทนการฉีดสายยางเนี่ย ก็จะประหยัดน้ำกว่านะคะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ ใช้น้อยหน่อยประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรนะคะ รดน้ำต้นไม้ก็แนะนำว่าอย่าต่อสายยางเลย ใช้ฝักบัวดีกว่านะคะ รดเฉพาะจุดไปเลยนะคะ ที่พืชต้องการจริงๆ ก็จะเป็นการประหยัดน้ำมากขึ้นนะคะ การอาบน้ำชำระร่างกายค่ะ ใช้น้ำมากเลยถึง เก้าสิบ ลิตรค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเปิดน้ำทิ้งนั่นเองในระหว่างที่สระผมอยู่นะคะ ก็เปิดน้ำไว้นะคะ เอ่อ การปิดน้ำระหว่างการถูสบู่เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถประหยัด ก็จะสามารถประหยัดน้ำได้ ใช้น้ำได้เพียง สามสิบ ลิตรเอง ประหยัดได้ถึงตั้ง หกสิบ ลิตรแน่นะคะ ในการซักผ้าค่ะ อ่า ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าสมัยนี้นะคะ ก็จะมีโหมดประหยัดน้ำถูกไหมนะคะ แต่ถ้าใครซักมือบางทีก็จะเปิดน้ำทิ้งไว้ในอ่างนะคะ ทำให้มีการสูญเสียน้ำออกไปนะคะ อาจจะใช้น้ำมากถึง หนึ่งร้อย ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ถ้าซักเยอะๆนะ การล้างจานแล้วก็การล้างรถนะคะ ล้างจานล้างรถเนี่ยก็ เอ่อ ควรจะต้องใช้อ่าง เอ่อ กะละมังเนาะ กะละมังนะคะ ในการรองน้ำแล้วก็ล้างนะคะ มากกว่าการใช้สายยางนะคะ การใช้ต่อจากก๊อกโดยตรงนั่นเองนะคะ ถ้าเราสามารถประหยัดพวกนี้ได้นะคะ เราก็จะสามารถมีทรัพยากรน้ำใช้ได้ไปยาวๆเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้กลับมาค่ะ การใช้น้ำนอกจากการเกษตรอุปโภคบริโภคแล้วนะคะ เรายังจำเป็นต้องใช้ในภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะ เอ่อ มีความต้องการน้ำในภาคอุตสาหกรรมประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าในอนาคตจะมากถึง สาม พันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริเวณที่มีเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีโรงแรมเยอะๆนะคะ แล้วก็แหล่งนิคมอุตสาหกรรมที่มีการใช้น้ำเยอะๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะกรุงเทพแล้วก็จังหวัดปริมณฑลของกรุงเทพเนี่ยนะคะ สมุทรสาคร สมุทรสงครามเนี่ยนะคะ ที่มีนิคมอยู่นะคะ นครนายก นครรังสิต ขอโทษ แถวๆเนี้ยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มีการใช้น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศด้วยนะคะ มี มีความต้องการน้ำในส่วนนี้นะคะ ประมาณ เจ็ด สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเลยทีเดียวนะคะ เพื่อทำให้ระบบนิเวศอยู่ในสภาพสมดุลนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดกันนะ สัดส่วนการใช้น้ำในประเทศไทยนะคะ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เลยใช้ในภาคการเกษตรค่ะ มากกว่า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งในภาคการเกษตรเองเนี่ยนะคะ ข้าวค่ะ เป็นพืชที่ใช้น้ำมากสุดนะคะ ใช้น้ำในภาคส่วนของข้าวเนี่ย ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยปลูกข้าวเนาะนะคะ ในฤดูปลูกข้าวนาปีนะคะ มีน้ำกักเก็บไว้ในประเทศจำนวนประมาณ แปดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ลองมาคำนวณเล่นๆดูนะคะ ข้าวในหนึ่งฤดูปลูกนะนะคะ ในหนึ่งไร่นะคะ ใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรนะคะ พันหก พันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร ตอนหนึ่งฤดูการปลูกนะคะ แต่ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ปลูกข้าวอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านไร่นะคะ เอามาคูณกัน พบว่า พบว่าปริมาณน้ำที่ต้องการจริงๆในการปลูกข้าวในหนึ่งฤดูปลูกเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งแสน กว่าล้านลูกบาศก์เมตร แต่มีเท่าไหร่ เจ็ด เอ่อ ขอโทษ แปดหมื่น กว่าเองนะคะ ปริมาณความต้องการน้ำเนี่ยมากถึงมากกว่าที่มีอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นในบาง ในดัง ในบางปีที่มีฝนทิ้งช่วง แล้วก็มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอนะคะ เอ่อ รัฐบาลเขาก็จะส่งเสริมให้งดปลูกข้าวไปปลูกพืชน้ำน้อยทดแทนการปลูกข้าวแทนนะคะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ เรื่องปัญหาแล้วก็ทรัพยากรน้ำของประเทศไทยนะคะ อาจารย์ขอต่อเป็นคลิปหน้าละกัน เนื่องจากว่าจะได้แบ่งเป็นคลิปย่อยๆ ไม่เบื่อกันนะนะคะ คลิป สามจุด